สวัสดีค่ะทุกคนส้มโอ พัชรินทร์ยานภาค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาทัวร์นะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนาและก็ฟาร์มของเรานะคะ วันนี้เราอยู่กับน้องอะไร สวัสดีก่อน เดี๋ยวป้าอุ้มค่ะ อยู่กับน้องอะไรคะ สวัสดีค่ะก่อน หนูชื่อน้ำเพชรค่ะ แล้วก็คนนี้ น้องน้ำชิปหรือชื่อที่เราเรียกกันว่า เด็กหญิงอะไรคะ เด็กหญิงอ้วน ซึ่งตอนนี้เรากำลังอยู่ใน นาของเรานะคะ ซึ่งเรามาภารกิจวันนี้เรามาทำอะไรคะน้ำเพชรมาเก็บอะไรนะคะ
กินไปอยู่
เก็บมะยมแล้วก็เก็บอะไรอีกคะไข่อะไรคะ ไข่ไก่ใช่ไหม
ไป
ไข่ไก่แล้วก็จะมาให้หัวอาหารอะไรคะ หัวอาหารปลาโอเค งั้นต่อไปนี้เราเก็บมะยมก่อนเราจะพามาดูมะยมในสวนของเราใช่ไหมคะ มดนะเดี๋ยวน้ำก้อนยืนตรงนี้ น้ำเพชรมา ตรงนี้ยืนตรงนี้ไม่มีมดค่ะเห็นไหมเห็นไหมลูกมะยมนี่ ทุกคนไหนเก็บเลยส่วนของป้าเก็บไว้ในถุงเยอะแล้ว เก็บเลยค่ะ โอ้ดู เนี่ยอ่ะ อ่ะ ดกมากเลยค่ะทุกคนพี่มันซูมดูใกล้ๆลูกมัน ดกมากเลยค่ะโอ้โหอ้วนก็เก็บได้เก่งจังเลย โอ้โห โอ้โหอ่ะเก็บใส่ตรงนั้นค่ะว่า คนดูโอ้โหอย่างดกเลย
เก็บเยอะเล
มะยมตาปุ๋ยกับยายเพน
ย
ลูกใหญ่ไหมคะน้ำเพชร
ลูกใหญ่
ใหญ่มากไหม ใหญ่มากไหมคะ
ใหญ่
มากเลยไหม
มาก
มากเลย อ่ะพอหรือยัง
ยัง
ยังเอาเก็บอีก
ไม่หมด
ยังไม่หมดเหรอคะ อย่าไปลึกนะมดนะ เอาดู
ยัง
อ้วนเก่งจังเลย
ไม่ หมดอีก
ลูกใหญ่ไหมอ้วน ลูกใหญ่ไหมคะ เดี๋ยวอีกโอ้ย ทำไมอ้วนเก่งจังเอามาถือช่วยถือช่วยค่ะ โอ้โหทำไมอ้วนเก่งอย่างนี้เนี่ย พอหรือยังคะ
ยังไม่หมดยัง
ยังโอ้โห
ไม่หมด
ยังไม่หมดเหรอ อ่ะเก็บอีก เก็บไปเยอะกินหมดไหมล่ะ
กินหมด
หมดเหรอ น้ำเพชรชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบเปรี้ยวๆใช่ไหม
ชอบเที่ยว
เปรี้ยวๆโอ้ อือหือว้ายอ้วนเก่งจังเลยเอามาพอแล้ว เยอะแล้วนี่ อย่าเก็บที่ไก่เอาวันนี้น้องน้ำเพชรกับน้ำชิปมาเก็บไข่ไก่ไหนมาดู ไหนมีไข่โอ้มีไข่ไก่เหรอคะ ไปเดินไป น้องอ้วนมาดูไข่ไก่แล้ว เยอะไหมคะ โอ้ มีกี่ฟองนับดูก่อนสิ เหมือนในทีวีเหมือนในโทรศัพท์ที่เราดูไหม เหมือนไหมคะ นี่อนุจับวางตรงนี้นะคะวางเบาๆนะคะเบาๆเบาๆเอาลงให้ถึง ค่ะอย่ามันแตก เอาเบาๆนะคะอู้เก่งมากเอาไปเก็บมาอีก ไข่ไก่ วางเบาๆนะ โอ้ โอ้กี่ลูกแล้วคะ นับหรือยัง โอ้เบาๆว่าโอ้ยมันจะแตก <laughs> แล้วจะไม่ได้กิน เดี๋ยวไว้ตรงนี้เบาๆเบาๆเบาๆ
ก็จะหมดแล้ว
เริ่มแล้วมา วางช่วย หมดหรือยัง
ยัง
หมดหรือยังคะ ไปช่วย ดีไหมวัน โอ้
นี่ก็มี
โอ้ ตรงนี้ก็มีเหรอคะโอ้ หมดหรือยังคะ
ยัง
โอ้โห หมดหรือยังคะ
หมดแล้ว
มีกี่ลูกมานับก่อน นับก่อนหนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9
โอ้โห เยอะเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ลูกโอ้โห10ลูกเหรอคะ ดีใจไหม
ดีใจ
พรุ่งนี้มาเก็บอีกไหมคะ มาเก็บอีกไหม ไหนป้าดูที่หมดหรือยัง โอเคหมดแล้วมีอีกไหมหรือเปล่า ไก่มันฟักออกมาเหรอคะ อันนี้เป็นไก่ไข่ของเรา อันนี้เรามาเก็บไข่ไก่ไปไว้ ทำกับข้าวกันใช่ไหม โอ้เยอะเลย โอ้เยอะเลยไม่ว่าน ดีไหมคะว่านคะ ไปต่อไปเราไปให้หัวอาหารปลากัน ไปเดินไปวัดไปเดินตามพี่น้ำเพชรไปค่ะ ไม่เอาไม่เอาไปให้หัวอาหารปลากัน ไปเดินไปเลยตามก้นพี่น้ำเพชรเลย ขา ตัวนี้ก็มีไก่แต่เป็นไก่บ้านโอ้ระวังนะวัด มันไหม ค่ะไปต่อไปลุงเพียวจะพาเราไปให้หัวอาหารปลากัน มะยมของเราเอาชิมก่อนเป็นยังไงเปรี้ยวไหมว่าน น้ำลายแตกน้ำเพชรชิมน้ำมะยมหรือยัง กินหรือยังอันไหนกินให้กล้องดูสิ โอ้โห อร่อยไหมคะ อร่อยไหม ว้าย เปรี้ยว เปรี้ยวไหมว่าน เปรี้ยวไหมว่าน ภารกิจต่อไปค่ะเราจะเอาอาหารไปให้ปลากัน อร่อยไหมคะ อร่อยไหม เป็นยังไง
ไป
แล้วจะยังไงไปเอาหัวอาหารไปให้ปลากันไปเดินตามลุงเพียวไปเลย เป็ด เป็ดอะไร เป็ดน้ำนกเป็ด ไปเดินตามลุงเพียวเลยค่ะ เดินไปเดินไป เดินไปแล้วก็เดินเดินไป เดินไปแล้วก็เดินเดินไป โอ้โหได้มะยมเต็มกับคู่เลย เดินไปแล้วก็เดินเดินไป อันนี้คือบรรยากาศนาของเราโอ้โห อันนี้ คือ บรรยากาศสวยมากเลย อันนี้คือตาผุยกำลังทำ โรงเรือน ปลูกอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวโตขึ้นขึ้นมาดูกัน ไปเดินไปค่ะบรรยากาศดีไหมคะน้ำเพชร บรรยากาศดีมากเลย หันมาบอกกล้องสิคะว่าตามหนูมา ตามน้ำเพชรมาเลยค่ะ โอ้โห เดินไปดูดีๆข้างหน้าดีๆอ้วนเดินไหม ไปอ้วนเดินไป เดินตามพี่น้ำเพชรไปเดิน ไป แล้ว <laughs> เดินเลย มาจับมือ เดินมาดิ ค่ะเดินก่อนเลยค่ะ ดูทางดีๆนะคะ ไปไหม โอ้เดี๋ยว เราคงต้องได้อุ้มกันแล้วล่ะอ้วน หนูไปได้ไหม อ้าว แล้วหนาวหกแล้วลูก มาเก็บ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  เก็บเก็บเอาวางกับคู่ก่อนเก็บช่วยกัน เก็บช่วยกัน เก็บช่วยกันอ้วน เก็บช่วยกัน หมกเลย เก็บช่วยกันก่อน หกเลยยังไม่หมดยังไม่หมด เก็บอีกเสียดาย อ้วนเก็บช่วยพี่เพชรแล้ว
มาเลย
เก็บมะยมใครทำหก มันเพชรล้มเหรอ หนูลื่นเหรอคะ อ่ะมาหมดแล้วอันนั้นไปขี่หลังป้ามา ทุกคน <laughs> มาค่ะ เราถึงที่ให้หัวอาหารปลาแล้ว เรามาดูปลาของเรากัน แล้วเราโอ้โหดูทำอะไร ว่าทำอะไรคะ ค่ะลงไปหาลุงเพียวเลย หนูจะลื่นเหรอ ลุงเพียวอุ้ม ไปค่ะเรามาตามติดชีวิตโอ้วันนี้ลงไปนั่นมาฝั่งนี้ มาป้าอุ้ม ป้าอุ้มเดินไปนู่นดีค่ะไปเดินไปเดินไป ป้าตาม ตอนนี้ก็มีปลาค่ะ เอาขันตักนะคะจับขันไม่เอาไม่เอาพี่จับขันนะเพชร
มันจะหล่น
มันหัวอาหารไม่เป็นไร
มันไม่ได้ดอก
สิเอากำก็ได้อะ
กำออก
เอากำก็ได้เดี๋ยวค่อยไปล้างมือ วางอันนี้ก่อนน้ำเพชรวางกระคุมะยมก่อนค่ะวางไว้ก่อนค่อยกำเอาโอเค
มันโยนลงแล้วมั้ง
นั่นแหละมาฝั่งนี้ค่ะ เป็นฝั่งนี้แล้ว ลงเปียว ปุ๊บ ตายว่าละตก บรรยากาศ ตอนเย็นเอา ที่ว่าหลานตกเลย วัน ฮะเพื่อนก็อยากวานแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปหว่านบนเถียง
ที่ต้องอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
ถ่ายวิดีโอแล้ว
ที่มาฝั่งนี้ ตอนนี้นะคะน้ำเพชรหุ่นเอาฝั่งนั้นค่ะ ดูกับเด็กอ้วนเอาหัวอาหารให้ปลา เอาตรงนี้พอเรายืนตรงนี้พอค่ะ ยืนตรงนี้แล้วก็ไม่กำเอากำโยนไปงั้นเลยอย่าเดี๋ยวมันไม่ไปเอามือกำ อ้วนมา อ้วนได้เลย ไอ้อ้วนกำเลย กำเลยตะเพียงอ่ะกำเอาน้อยๆแล้วก็โยนไปอย่างนี้นะคะน้ำเพชรยืนตรงนี้แล้วก็ปังอย่างนั้นเลย อย่างนี้เลยเอาทีละน้อยๆไม่ต้องทีเยอะค่ะถ้าทีละเยอะมันจะหกนะคะ เอาแล้ว นั่นแหละ
โยงไป
โยนลงไปอย่างนี้ อันนี้คือบรรยากาศของเรานะคะทุกคนแบบ อากาศเย็นมากค่ะกำลังดีพระอาทิตย์กำลังตกดิน ลมพัดมานะคะอยู่ท้องทุ่งนามีกุ้งหอยปูปลานาน้ำไข่เป็ดไข่ไก่มีผัก มีหญ้ามีข้าวมีทุกอย่างค่ะ มาเด้อพี่น้อง
ก็ ไม่ยอม
มีมะยมด้วยใช่ไหมคะโอเค โอ้โหโอ้คนกินไม่ได้นะอ้วน มาค่ะทุกคนตอนนี้ เราก็ ให้หัวอาหารปลาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ก็กลับบ้าน
ก็กลับบ้านใช่ไหมคะวันนี้เราได้อะไรกลับบ้านบ้างได้ไข่ได้ไข่ไหม ได้ไข่
แม่ไม่ยอม
ได้มะยม <laughs> ได้ไข่ไก่ด้วยไหมคะ
ใช่
ได้ไข่ไก่ด้วยดูอ้วน
ไก่ไก่อยู่ไหน
ไข่ไก่อยู่นู่นเราเอาไว้เถียงนาว่าน ว่าน
ทำไมไก่ไก่ไม่เอามา
เราจะกลับไปเถียงนาอยู่ ไปเราไปขี่ซาเล้งกลับบ้านกันมีปลา
ก็เอาละค่ะ
มีปลาไหมคะ
เอาไข่ไก่ไปด้วย
อันนี้คือกระชังปลาหมอ ปลาหมอใหญ่ของเรานะคะแต่เราไม่ได้หัวอาหารสักทีมันก็เลยไม่ใหญ่สักที โอ้ยอย่างว่าสิจักเดียวเลยเดี๋ยวเขาจะเป็นตัวทอนสองนิ้ว โอเคกลับแล้วค่ะ ไปเดินทางกลับแล้วค่ะ ทิ้งท้ายบรรยากาศกับ พระอาทิตย์ตกดินให้ทุกท่านนะคะที่อยู่ในเมืองไม่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะคะฝากให้ทุกท่านมีความสุขทุกคนกับบรรยากาศแบบนี้นะคะ อากาศดีมากเลยไปกลับบ้านกันค่ะ ไปแล้วพวกนั้นไปแล้ว